พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ Ep สิบสาม เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมเป็นขีด สาระการเรียนรู้แก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีด ต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดได้ สอง แก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย เด็กๆเตรียมแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ววันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ สามสิบสี่ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลลบกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ เด็กๆตรวจสอบความถูกต้อง บันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาตรวจคำตอบแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบหก ไปพร้อมกันนะคะ จากโจทย์คนขายผลไม้ขายมังคุดได้ สี่ กิโลกรัม ขายส้มได้ สาม กิโลกรัม เขาขายผลไม้ได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์แล้วจับใจความของโจทย์มาวิเคราะห์โจทย์กันต่อนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือคนขายผลไม้ขายมังคุดได้ สี่ กิโลกรัม และขายส้มได้ สาม กิโลกรัม สิ่งที่โจทย์ถามคือเขาขายผลไม้ได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพบาร์โมเดลแสดงขายมังคุดได้ สี่ กิโลกรัม ขายส้มได้ สาม กิโลกรัม สิ่งที่โจทย์ถามคือขายผลไม้ได้กี่กิโลกรัม จากภาพนะคะ เด็กๆใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ ใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ เด็กๆมาหาคำตอบนะคะ โดยเขียนแสดงวิธีทำตามแบบนะคะ ให้เด็กๆตรวจสอบนะคะ หากเด็กๆเขียนตัวไม่เต็มบรรทัด เขียนยังไม่สวยงาม เด็กๆแก้ไข เขียนให้สวยงามตามแบบได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เจ็ด มากกว่า สี่ และ สาม ดังนั้น เจ็ด จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีด ต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาวางแผนแก้โจทย์ปัญหา แสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ภาระงานวันนี้นะคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดในห้องเรียนออนไลน์ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ การวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ จากภาพนะคะเราจะมาหาน้ำหนักของแอปเปิลนะคะ โดยใช้กล่องนะคะ เป็นหน่วยกลางในการวัด เด็กๆมาดูจำนวนกล่องค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่กล่อง ดังนั้นแอปเปิลหนักสามหน่วย เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากภาพนะคะใช้เทียนเป็นหน่วยกลางในการวัด เรามาดูว่ากาน้ำนะคะ มีน้ำหนักกี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นนะคะ กาน้ำชาหนักหกหน่วย เมื่อเด็กๆเข้าใจการวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานแล้วนะคะเรามาเรียนรู้การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดกันต่อนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้การอ่านเข็มน้ำหนักนะคะ บนหน้าปัดกิโลกัน หนึ่งช่องเล็กนะคะ เท่ากับหนึ่งขีด และหากสิบช่องเล็กจะเท่ากับสิบขีด หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็จะเท่ากับสิบขีด จากภาพนะคะบอกว่าไก่หนักหนึ่งกิโลกรัม ให้เด็กๆนะคะ เวลาจะบอกน้ำหนักนะคะ ให้ดูที่เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ที่หน้าปัดกิโลนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ชี้ที่ตัวเลขหนึ่งนะคะ ดังนั้นไก่หนักหนึ่งกิโลกรัม เด็กๆมาดูภาพต่อไปกันนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆดูที่เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ชี้ไปนะคะ กี่ช่องเล็กคะสามช่องเล็กนะคะ ดังนั้นนะคะ มะเขือเทศหนักสามขีด เมื่อเด็กๆนะคะ สามารถบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดได้แล้วนะคะ เรามาทบทวนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดกันต่อนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆมาบอกน้ำหนักกันก่อนนะคะ ว่าแอปเปิลมีน้ำหนักเท่าใด เด็กๆสังเกตนะคะ เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ที่หน้าปัดกิโลนะคะ ยังชี้ไม่ถึงตัวเลขหนึ่ง ตัวเลขหนึ่งนั้นหมายว่าความว่าหนึ่งกิโลกรัม ดังนั้นเด็กๆมานับค่ะว่าชี้ไปกี่ช่องเล็ก ชี้ไปสามช่องเล็ก ดังนั้นนะคะ แอปเปิลหนักสามขีด ภาพต่อไปนะคะ ส้มนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ส้มชี้ไม่ถึงตัวเลขหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับค่ะว่ากี่ช่องเล็ก เจ็ดช่องเล็กก็มีน้ำหนักเท่ากับเจ็ดขีด ภาพต่อไปนะคะสตรอเบอรี่นะคะมีน้ำหนักนะคะกี่ช่องเล็กคะ นับไปได้สองช่องเล็กนะคะดังนั้นนะคะสตรอเบอรี่หนักสองขีดภาพต่อไปนะคะกล้วยมีน้ำหนักนะคะ ห้าขีด เมื่อเด็กๆบอกน้ำหนักจากภาพได้แล้วนะคะมาเรียงลำดับนะคะผลไม้จากน้ำหนักน้อยไปมากกันนะคะน้ำหนักที่น้อยที่สุดคือสตรอเบอรี่นะคะที่มีน้ำหนักอยู่สองขีด ต่อไปนะคะแอปเปิลหนักสามขีด ต่อไปนะคะกล้วยหนักห้าขีด ต่อไปนะคะส้มหนักเจ็ดขีด เด็กๆเรียงลำดับนะคะจากน้อยไปมากเป็นที่เข้าใจแล้วนะคะเรามาทบทวนการเรียงลำดับจากมากไปน้อยกันต่อนะคะ น้ำหนักมากที่สุดคือเจ็ดขีด ต่อไปนะคะกล้วยหนักห้าขีด ต่อไปนะคะแอปเปิลหนักสามขีดและน้อยที่สุดก็คือสตรอเบอรี่มีน้ำหนักสองขีด จากภาพนะคะมีน้ำหนักกิโลกรัมนะคะสองกิโลกรัมห้ากิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัม ให้เด็กๆนะคะเรียงลำดับน้ำหนักจากมากไปน้อยนะคะมากที่สุดเลยคือห้ากิโลกรัม ลำดับต่อไปนะคะสองกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมเมื่อเด็กๆนะคะเรียงจากมากไปน้อยได้แล้วนะคะเรามาเรียงจากน้อยไปมากกันนะคะน้อยที่สุดคือหนึ่งกิโลกรัม ต่อไปนะคะสองกิโลกรัม ต่อไปนะคะห้ากิโลกรัม เด็กๆเข้าใจการเรียงน้ำหนักนะคะจากมากไปน้อยและจากน้อยไปมากเรามาทบทวนโจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมเป็นขีดกันต่อนะคะ เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมคุณครูเลยนะคะในถุงมีเกลือเก้าขีดนิชาเติมเกลือลงไปอีกเก้าขีดรวมมีเกลือในถุงกี่ขีด เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์แล้วมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดคือในถุงมีเกลือเก้าขีดนิชาเติมเกลือลงไปอีกเก้าขีดสิ่งที่โจทย์ถามคือรวมมีเกลือในถุงกี่ขีด เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะแผนภาพบาร์โมเดลภาพแรกแสดงนะคะในถุงมีเกลือเก้าขีดภาพที่สองนะคะนิชาเติมเกลือลงไปอีกเก้าขีด คำถามนะคะถามว่าในถุงมีเกลือกี่ขีดจากภาพนะคะเด็กๆจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ ค่ะ แสดงวิธีทำหาคำตอบนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ เก้าบวกเก้าเท่ากับเท่าใด บรรทัดแรกนะคะ เขียนในถุงมีเกลือเก้าขีด นิชาเติมเกลือลงไปอีกเก้าขีดนะคะ รวมมีเกลือในถุงนะคะ เมื่อเด็กๆหาคำตอบโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยเสมอนะคะ เก้าบวกเก้านะคะ เท่ากับสิบแปดนะคะ เขียนแปดให้ตรงหลักหน่วยนะคะ เขียนหนึ่งในหลักสิบ ขั้นตอนต่อไปนะคะ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ สิบแปด มากกว่า เก้า สิบแปด จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์นะคะ กล่องใส่ของใบแรกหนัก สิบหก ขีด หนักกว่ากล่องใบที่สอง สอง ขีด กล่องใบที่สองหนักกี่ขีด เมื่อเด็กๆนะคะ จะหาคำตอบจากโจทย์ปัญหานะคะ มาสู่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดคือกล่องใส่ของใบแรกหนัก สิบหก ขีด หนักกว่ากล่องใบที่สอง สอง ขีด สิ่งที่โจทย์ถามคือกล่องใบที่สองหนักกี่ขีด ขั้นตอนต่อไปนะคะ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลนะคะ แผนภาพแรกนะคะ แสดงน้ำหนักของกล่องใบแรกนะคะ ภาพที่สองนะคะ แสดงน้ำหนักของกล่องใบที่สอง กล่องใบแรกนะคะ จะมีน้ำหนัก สิบหก ขีด กล่องใบที่สองนะคะ มีน้ำหนักนะคะ น้อยกว่ากล่องใบแรกนะคะ สอง ขีด ดังนั้นเรามาหาคำตอบกันว่า กล่องใบที่สองมีน้ำหนักเท่าใด จากภาพนะคะ เด็กๆจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ ใช้วิธีการลบในการหาคำตอบ เด็กๆมาหาคำตอบโดยเขียนแสดงวิธีทำนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ สิบหกลบสอง เท่ากับเท่าใด บรรทัดแรกนะคะ เขียนกล่องใส่ของใบแรกหนัก สิบหก ขีด หนักกว่ากล่องใบที่สอง สอง ขีด ดังนั้นนะคะ กล่องใบที่สองหนักกี่ขีด เรามาหาคำตอบนะคะ โดยเริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ หก ลบ สอง เขียน สี่ ในหลักหน่วย ต่อไปหลักสิบนะคะ ไม่มีตัวลบนะคะ ดังนั้นเขียน หนึ่ง ในหลักสิบ ตอบนะคะ กล่องใบที่สองหนัก สิบสี่ ขีด ขั้นตอนการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ สิบสี่ น้อยกว่า สิบหก สิบสี่ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆทบทวนเรื่องการวัดน้ำหนักนะคะ เข้าใจแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบทดสอบในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ